ขี้เกียจแบกนะเนี่ย ขี้เกียจแบกนะเนี่ยขี้เกียจแบกขี้เกียจแบกเนี่ยขี้เกียจแบกเนี่ยขี้เกียจแบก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 ขี้เกียจขี้เกียจแบกไปไงล่ะดีละมึงตายอะไรคะอะไรจะเอาจะเอาเหรออะไรเหรอมอทอก็อะไรคะนักโนว่าไงคะนักโนนักโนว่าไงคะจะเอาเหรอ อย่าให้ขึ้นอย่าให้ขึ้น ป้าแพทสวัสดีค่ะนะพบกันกับแพทนะกับเกม L O K แล้ววันนี้ก็ นี่เล่น Chaugnar นะคะ <laughs> Chaugnar รอบนี้นะแพทออกของ damage ล้วนๆเลยนะคะก็เป็นอ่าหนังสือดูดเลือดนะเออรองเท้าอันเนี้ยแล้วก็พวกเนี้ย พวกสร้างความเสียหายเวท แปดเปอร์เซ็นต์ slow บ้างมีลด ลดฮิวเลือดตัวเองลดลดฮิวเลือดฝั่งตรงข้ามด้วยนะแล้วก็มีอ่ะ ไอ้กดแดงๆนี่มันช่วยอะไรวะจำไม่ได้แล้ววะ เออนั่นแหละมันช่วยอะไรก็ไม่รู้อะสักอย่างนั่นแหละ <laughs> อย่าไปซีเรียสนะคะถ้าใครอยากได้เหมือนแพทก็ออกของเหมือนแพทได้เลยนะคะ เน้นมันเป็นของมันเป็นของ damage อะ damage เน้นปวดนะคะ ก็จะประมาณหนึ่งนะแล้วก็เซตนี้นะจะจะอ่ะจะมีสัมฤทธิ์ผลก็คือเราต้องรีบรีบเก็บศัตรูนะคะเพราะว่าส่วนถ้า late game ปุ๊บอะมันจะไม่ไหวแล้วนะเซตนี้จะไม่ไหวนะถ้า late game ปุ๊บอะ พวกเซตพวกเซตถึกอะจะโอเคกับกับตัว Chaugnar นี่มากนะคะ แต่เซตที่แพทจัดนี่คือแบบรีบจบอะค่ะรีบเล่นรีบจบเนาะโอเคนะ ทีมแพทมีใครอะยอนจอมโจรทะเลทราย veera บัตเตอร์แล้วก็มี Chaugnar Chaugnar เออ Chaugnar นั่นแหละอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้อะช่วงนะช่วงหนอช่วงหนอ ไม่รู้อะ <laughs> แพทขอ up skill หนึ่งก่อนละกันนะคะคงไม่ต้องบอกแล้วเนาะ ก็เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เรามาเล่นเอออย่างนั้นแหละว่าพูดอีกรอบหนึ่งไหมอะ พูดอีกรอบหนึ่งอันนี้คือการเปิดตั้งค่านะอีกตั้งถ้าเปิดตรงนี้เห็นไหมคะตัวละครมันจะแบบมันจะดำแบบเนี้ยมันมันไม่มันไม่ smooth เข้ากับพื้นอะแพทไม่ชอบเปิดนี้ดีกว่านี่ กลมกลืนไปกับพื้นแล้วสวยดูสวยนะคะแต่ถ้าใครชอบแบบดำๆแบบนั้นก็เอาเลยนะคะจัดไปนะอู้ เจอลิงค่ะ แล้วก็มอทอสเอาลิงทำไมงึกงักงึกงักทำไมคะลิงเป็นตัวฟรีเหรอลิงเป็นตัวฟรีเหรอ ลิงเป็นไงคะลิง ลิงเป็นตัวฟรีเหรอ อ๋อทำไมลิงมันนี่ไงทำไมลิงมันงึกงักงึกงักกันนั้นวะ ลิงตัวฟรีเหรอวะ ลิงว่าไงคะลิงวอนเหรอลิงอยากแจกงั้นเหรอ อย่ามองตาได้เอาไม่ใช่ละ <laughs> ลิงไม่ได้มองตานะคะลิงไม่ได้มองตา อุ้ยบัตเตอร์มาบัตเตอร์มาก็ slow ค่ะ slow ไปยังเรียบร้อยขอขอลาดลาดบัตเตอร์ลาดบัตเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน <laughs> หัวแรกเป็นของแพทนะคะ <laughs> อันนี้คือการลาดที่แบบ perfect ที่สุดนะคะได้ S เลย ลัดดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ เลิกงามยามดีนะคะ บัตเตอร์นี่รู้สึกว่ายิ่งเล่นยิ่งโหดนะ ใครใครอยากใครมีอ่ะมีหมื่นสามนะ ตัวแรกที่ต้องซื้อบัตเตอร์เลยนะคะ แต่บัตเตอร์เนี่ย คุณจะ มันโหดก็จริงแต่คุณจะแลกด้วยกับการกดดันระดับสูงสุดนะคะ เพราะคุณจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นความหวังของของชาตินะคะ เข้าใจไหมคะ คือถ้าทีมแพ้เนี่ย เราต้องโทษบัตเตอร์ก่อน นั่นแหละค่ะ มันเป็นแบบ มันเหมือนกับ เป็นความรู้สึกที่ออกมาโดยจากตัวอัตโนมัตินะว่า มันต้องเป็นตัวแบกแบกเกมค่ะ พวกพวก assassin พวก damage หลักๆ damage หนักๆเนี่ยต้องเป็นตัวแบกแบกเกมนะคะ ใช่ นี่แหละแพทถึงเลือกเล่น พวกถ้าไปแบบจริงจังจริงจังหน่อยแพทจะไม่เล่นพวกตัว damage หนักๆนะคะ แพทจะเล่นพวกเนี้ยค่ะ พวกเวท พวก support อะไรอย่างเงี้ย มันเล่นแล้วมีความสุขอะค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เครียดนะคะเออถ้าเราตายแล้วก็ไม่เครียดไง เพราะเราไม่ได้มีแรงอาฆาตตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ ถ้าเราเล่นตัวพวกนักฆ่าอะไรเงี้ย เราจะมีแรงอาฆาตตั้งแต่แรกเลยว่าโอ๊ยกูต้องฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน แล้วเราฆ่าไม่ได้ เราก็จะเครียด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่แพทไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากเล่นนักฆ่าเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็ ลงแรงลงแรงเดี๋ยวนี้แพทไม่ค่อยได้ใช้แล้วไอ้นั้นอะ ไอ้ shotgun อะเออทำไมแพทเบื่อเร็วจังเลยอะเดี๋ยวนี้กลับมามาใช้พวกเนี่ย chaugnar อะไร Azzen Ka อะไรพวกนี้ค่ะ รู้สึกจะใช้ชอบใช้พวกนี้มากกว่านะ รู้สึกมัน มันไม่หนักอะค่ะ รู้สึกมันมันไม่ได้แบกอะไรทั้งสิ้นนะคะพอเล่นขำๆไปเงี้ยเนี่ยขำๆไปเนี่ยเอาว่าไงคะดิงว่าเอาว่าไงคะเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหอย่าหยดเปิด ulti ค่ะ ulti คือป้องกันสถานะทุกอย่างสองวินะให้ให้ให้ ให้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 ถุย <laughs> ให้ทีมของเราด้วยนะ ทีมของเราที่อยู่รอบๆนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละ เออไม่ต้องแปลละเอียดมากนะคะ ก็รู้แค่ว่าเปิด ulti แล้วเพื่อนๆก็จะไม่ติดสถานะอะไรนะกันสถานะสองวินั่นเอง แต่แพทว่าอีกอันนึงก็น่าเล่นก็คือไอ้นกฮูกอะที่มันจะเข้ามา อยากได้จังเลยใครอยาก donate นะคะ ทักมาที่แฟนเพจแพทได้นะแพทมีเออแพทมีเพจด้วยนะคะ <laughs> เห็นแพทเล่นตัวไหนหรืออยากเห็นแพทแบบเออแพทพี่แพทสอนเติมหน่อย คุณ เป็นสปอนเซอร์ให้หน่อยดิ คนละสิบยี่สิบบาทก็ได้นะ เดี๋ยวว่าเติมได้แล้ว <laughs> นะก็ทักมาที่เพจได้เลยนะคะ เพจก็แพทก็เข้ามาที่ช่อง Channel แพทก่อนนะ Facebook จะอยู่อยู่ตรงหน้าปกอะค่ะ เออ นั่นแหละ ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าสนใจสนับสนุนเนาะ ถ้าไม่สนับสนุนก็เป็นไม่เป็นไรค่ะ ก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ไม่ได้สายเติมมาเท่าไหร่โอ้อะไรคะ ขอลิง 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 ขอรัดลิง ขอ โอ้ยอยากได้ อุ้ย มานาก็หมดอะเดี๋ยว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  โอ้โอ้เดี๋ยว ได้ไหมได้ไหมเราได้ไหมเมื่อกี้ โอเคเราได้ เราได้ค่าค่ะ มันเป็นความสามารถของ skill สองเนาะ skill สองเนี่ย มันจะใช้อัตโนมัตินะคะ cooldown ก็ตามปกติเลยห้าวิประมาณห้าถึงหกวินะคะ cooldown ที่มันใช้เนี่ยที่มันใช้อัตโนมัตินะคะ ความแรงเท่ากับ skill สองเลยนะคะ ก็เหมือนมาใช้ skill สองเองอะแต่มันไม่ได้อันนี้ของเรานะ มันมันไม่ได้แย่ง cooldown ของเรา จะเลอ <laughs> กินข้าวสองสองทัพพีเองจะเลอได้ยังไงวะ ต้องใส่อาหารมันตีขึ้นนะคะ อะไรคะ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 อะไรอีกาอีกาไหมคะอีกา จะรัดก็ไม่ได้รัดบัตเตอร์นี่มัน ยิ่งรู้จักบัตเตอร์นะยิ่งรู้รู้ว่ามันโหดอุ้ย ใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็น เพราะ ulti มันเพิ่มเลือดตัวเองนะคะ บัตเตอร์เนี่ยมันโหดตรงเนี้ย ถ้าคนทรเก่งๆหน่อยเขาจะแบบสับพอฆ่าได้แล้วเขาก็จะหายตัวหายตัวแบบเขาไม่โผล่เลยนะคะเขาจะรอมันเขาเรียกว่ารอมันฟื้นเลือดตัวเองก่อนแล้วเขาจะสับทีหลังนะคะ แล้วตัวบัตเตอร์นะคะต้องเข้าอ่ะต้องเข้าหลังนะถึงจะมีประสิทธิภาพสุดเพราะมันจะทำ damage แรงมากนะคะอู้ตอนนี้เดี๋ยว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 ใจเย็นๆระเบิดบึ้มขอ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 อีกนิดนึงขอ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 นิดนึง ขอนิด อุ้ย ทำไมเป็นอะไรอย่างก็ง้างอ่ะ จะได้จะได้อยู่แล้วเชียว <laughs> มโน ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันมีฮิวเลือดค่ะเมื่อกี้ นักวิทยาแพทเห็นคนเล่นโหดมากๆเลยนะใส่พวกของดูดเลือดแล้วก็ของ slow อ่ะเออ ใส่อ่ะ หนังสือดูดเลือดก่อนเป็นอันดับแรกนะอันที่สองอ่ะใส่เป็นรองเท้าอะไรก็ได้ต้านทานเวทรองเท้าลด cooldown หรือว่ารองเท้าเกราะก็ได้นะคะ แล้วอ่าอันที่สามเนี่ยใส่ slow ไปเลยนะคะมันจะโหดจริงๆโหดจริงๆยอมรับนะคะ โหดมากค่ะ พอติด slow ปุ๊บอ่ะไอ้ค้างคาวเป็นพัทิ passive ติดตัวมันอ่ะมันจิกปุ๊บอ่ะก็ติด slow นะคะ คือแบบหนีจากมันไม่ได้เลยไอ้ค้างคาวเนี้ย แล้วถ้าเราเข้าไม่ถึงตัวมันนะเราทำ damage มันไม่ได้เลือดมันจะเต็มตลอดเลยนะคะไอ้ค้างคาวเนี้ยมันไม่ธรรมดาจริงเห็นไหมคะเห็นไหมคะดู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 เลือดเต็มตลอดค่ะมันกินเรามันจิกเราตลอดเลยนะไอ้ค้างคาวลูกสมุนมันอะ ถ้าใครอยากเล่นค้างคาวนะคะ แพทเป็นคนเบื่อเบื่อเบื่อง่ายนะคะเล่นอะไรไม่กี่ตาก็เลิกแล้ว <laughs> เหมือนค้างคาวเห็นไหมแพทเล่นแค่สองสามตาแล้วแพทก็เลิกเลยนะไม่เล่นไม่จับอีกเลยนะ <laughs> แพทเป็นบ้าไงแพทมันเบื่อเบื่อเบื่อเร็วค่ะเบื่อเร็วในคนเบื่ออะไรที่เบื่อเร็วมากนะคะ ก็พยายามอยู่นะคะ เดี๋ยวเบื่อเกมนี้เราก็ warp ไป RoV เหมือนเดิมนะคะดูว่า RoV เขาจะมีอะไรใหม่แต่คงจะไม่เบื่อง่ายค่ะเพราะว่า เอส เอส แปด นะคะกำลังจะเข้านะคงจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะ ว่าไงคะเดี๋ยว slow ให้ slow ให้เข้าสิเพื่อนเข้าสิเพื่อน เข้าเข้าสินี่นี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนใจเย็นเพื่อนไม่เข้าเพื่อนไม่เข้า เราเป็น support นะเว้ยเราเข้า เธอไม่เข้าได้ไง อู้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคะอะไรคะ เปิด อุ้ยมันปีกมีปีกมีปีกมีปีก Butterfly มีปีกเมื่อกี้นี้ เอาเอาสิทำไม Butterfly ทำไมไม่เอาตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ย เดี๋ยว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 นี่ว่าไงคะว่าไงคะเรียบร้อย อยากลาแต่จังเลยโอ้โอ้ ถอยถอยถอยก่อนก่อนเอาสิบัตเตอร์ อุ้ยได้ค่า ได้ค่านักคโนค่ะอย่างโหดอ่ะ บัตเตอร์โหดมากอ่ะรู้สึกอยากเล่นบัตเตอร์อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเก็บเก็บเหรียญรอบหน้าซื้อบัตเตอร์แล้วกัน หรือจะซื้อไอ้ไอ้ปืนคู่ดีกว่า แต่ไอ้ปืนคู่นี่มันมันไม่แน่ไม่นอนนะถ้าเราเล่นไม่เป็นล่ะ ใช่ไหมเพราะว่ามันทุกตัวมันแล้วแต่ตัวที่แบบเราเล่นเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนบัตเตอร์นี่เล่นง่ายมากนะคะเดี๋ยวจะช่วยเพื่อนก่อนนะเปิด ulti ให้เพื่อนก่อนแล้วก็นี่ ช่วยบัตเตอร์นะคะขอบคุณฉันสิบัตเตอร์ บัตเตอร์ทำไมไม่หายตัว ได้แล้ว damage แปดเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราเพื่อนใจเย็นนะเดี๋ยวเราจะไปช่วยนะคะ เพื่อนค่ะ slow ให้ค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะอย่าอย่า veera อย่าอย่าหันหลัง veera วิ่งวิ่งไปข้างหน้าลูก วิ่งไปอย่าหันกลับหลังมา slow ไปเบาๆหนูอู้อยากได้อยากได้เดี๋ยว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  อุ้ยเข้าไปหามันก็มีแต่เพิ่มเลือดให้มันนะคะ ไอตัวค้างคาวเอ้ยไอตัวไอตัวอีกา เรียกสมุนอีกาออกมา สมุนอีกามันตอดแรงด้วย โอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่าบัตเตอร์ของแท้ โอ้โหบัตเตอร์เอาแล้วค่ะบัตเตอร์เอาแล้วค่ะว่าไงคะว่าไงคะเอาคองเอาบูคองบูคองลิงหมอคองเออยังไง บัตเตอร์ฝั่งเรา skill นำอ่ะเออเวลก็นำอ่ะมันจะเอามันจะทำอะไรได้ โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นๆเปิด ulti ก่อนนี้นี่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  เออ เปิด ulti ให้เพื่อนหนีนะคะมันจึงไม่ติด slow ไม่ติดอะไรนะคะ เอาเอออู้ยบัตเตอร์โหด โอ้บัตเตอร์ติด slow อ่าบัตเตอร์หายตัวเพื่อเพิ่มเลือดนะคะ ตอนแพทอ่าตอนแพทรีวิวบัตเตอร์นะแพทก็ยังไม่รู้เลยว่าหายตัวแล้วมันจะเพิ่มเลือด ได้ดีขนาดนี้ <laughs> เอ้า อยู่ฐานมันยังยิงมาโดนอีกเหรอโอ้ย อีนักคโน นักคโนถ้าเล่นดีๆทุกตัวถ้าเล่นดีๆโหดมากนะคะโดยเฉพาะแพทเจอที่แบบเอาเอาเอาลงยากๆมากเลยก็คือ Van Helsing Van Helsing นี่คือเอาลงยากมาก คือแบบมัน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 ไม่นิ่งอะค่ะทั้ง skill แล้วมันถอยหลังเดินหน้ายังไงก็ไม่รู้อะมันโหดมากเลยนะ Van Helsing ถ้าเล่นได้ถ้าเล่นเก่งอะถ้าเล่นแบบคล่องๆอะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบัตเตอร์บัตเตอร์ไหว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 บัตเตอร์บัตเตอร์ไปไปไหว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 บัตเตอร์บัตเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มีตัวหนึ่งนะอีกาอีกาเอ้ยอีค้างคาวอีกาที่ไหนเรา ไม่ค่ะว่าไงคะโอ้โหบัตเตอร์ แบ่งเพื่อนบ้าง อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ โคตรท่าโอ้โหเลือดเต็มอีกแล้ว เฮ้ยบัตเตอร์นี่มันครบเครื่องนี่หว่า เออคราวนี้ซื้อบัตเตอร์ดีกว่า <laughs> เออคราวนี้ซื้อบัตเตอร์ดีกว่า ถึงจะแบกทีมหนักหน่อยนะ แต่ก็ แต่ก็โอเคอะค่ะ เข้าหลังนะ ถ้าบัตเตอร์หายตัวแล้วเข้าหลังทุกครั้งอะรับรองศัตรูศัตรูตายแน่นอน เพราะว่ามันได้ได้ได้เพิ่ม damage ด้วยนะ แต่เข้าข้างหลัง ถ้าเข้าข้างหลัง creep ป่ากับพวกอันเนี้ย เข้าข้างหลัง creep ป่ากับพวกพวกบอสอะทำความเสียหายสูงสุดแค่พันห้านะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าเข้าข้างหลัง ฮีโร่เนี่ยฮีโร่ฝั่งศัตรูอะได้เยอะแน่นอนไม่ต่ำกว่าสองพันน่ะตับหนึ่งอะ เซต step หนึ่งเกินครึ่งหลอดนะคะสำหรับ บัตเตอร์อะแล้ว cooldown เร็วมากนะ เอา Yorn Yorn ทำไมอะ Yorn เดี๋ยว veera veera หนี veera หนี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 เดี๋ยวเปิด ulti ให้หนีนะ veera หนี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 อย่าหันกลับหลังสิโว้ย ขี้เกียจแบกนะเนี่ย ขี้เกียจแบกนะเนี่ยขี้เกียจแบกขี้เกียจแบกเนี่ยขี้เกียจแบกเนี่ยขี้เกียจแบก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 ไม่ไงล่ะ veera มึงตายอะไรคะอะไรจะเอาจะเอาเหรออะไรเหรอมอทอก็อะไรคะนักโนว่าไงคะนักโน นักโนว่าไงคะจะเอาเหรอ อย่าให้ขึ้นอย่าให้ขึ้นอย่าให้ Chaugnar ขึ้น <laughs> เป็นไงล่ะ Chaugnar อย่างโหด ลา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 เอ้ยชอบ ลาลาลาอีปะโนเว อาตาดาชาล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 า ชาลาลาอีกาโนเว เพื่อนๆเกิดทันไหมเพลงเนี้ย แพทเกิดไม่ทันเหมือนกันเออแต่แต่แต่เคยได้ยินผ่านหู รู้สึก เทปมั้งได้ยินจากเทปแม่มั้ง <laughs> เทปนะคะเทปนะคะไม่ใช่ซีดีวิทยุอะไรเทปนะคะ เทปเป็นแผ่นม้วนๆหมุนๆหมุนๆนะคะ ว่าไงจ้าว่าไงจ้า ว่าไงจ้ามอทอนว่าไงจ้าหนีสิจ้า Yorn ก็ damage แรงนะคะอะไรคะอะไรคะอะไรคะนักธโนว่าไงคะนักธโนนักธโนว่าไงคะ โอ้โหอี butterfly มาลัดอะไรคะโอ้โห อย่างโหดมอทอสมอทอสว่าไงคะมอทอสโอ้ชิลมากค่ะเกมรอบนี้โอ้โหชิลมากจบแล้วค่ะ โอ้โหอย่างโหดทีมเรา เรียบร้อยค่ะชนะ เป็นยังไงบ้างคะกับการเล่น Chaugnar ของแพทนะคะในรอบนี้คือชิลมากๆเลย butterfly เก็บคนเดียว โอ้ย ก็เหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพทด้วยเนาะแล้วก็ฝากด้วยนะถ้าอยากให้แพทไลฟ์นะแพทขอขอหมื่น sub ก่อนแล้วกัน อุ้ยได้ เอ็ม วี พี ด้วยอย่างโหด นะคะขอหมื่น sub ก่อนนะแล้วเราค่อยมาไลฟ์เล่นด้วยกันนะคะก็สำหรับนี้เพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย